เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ราคาค่าตัวเบาๆด้วยนะกับ ALTIS หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้ารถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นสีขาวมุกสีเดิมโรงงาน สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองครบนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะลูกค้าได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ ใครหารถวิชิงานบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ราคาค่าตัวเนี่ยถือว่าไม่แรงนะคะ ลูกค้าแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะ สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ลูกค้ารีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ หรือว่ารับชมให้จบคลิปนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะนัดมีรถ ALTIS เข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ราคาค่าตัวเบาๆเลยนะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ รถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆเลยลูกค้าขาใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้นะคะ รถปี สิบสี่ นะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาถึงที่เลยใครสนใจห้ามพลาด รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ อาจจะมีร่องรอยเฉี่ยวชนบ้างนะคะ แต่เรื่องของชนหนักเข้าโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ หนึ่งขอไข่สอสลาเก้าเจ็ดศูนย์แปด กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม เป็นกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นนะคะ สีขาวมุกสีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีอย่างแน่นอนนะลูกค้า สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอคุ้มค่าคุ้มราคาการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะฉายาของเขาเลยนะ คืออึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ในส่วนของตัวล้อของรถนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสาม ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยหลักยิ้มเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว มือจับประตูสีด้านเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัว ALTIS เลยนะลูกค้าคันนี้นะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะสองดอกนะคะ ลูกค้าออปชั่นก็ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด จะได้เป็นภายในสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีชุดพรมกระดุมสีแดงมาให้รอบคันเลยลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะ แถมเลขไมล์ไม่สูงด้วยนะคะ ปี สิบสี่ ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ ลูกค้า พวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอเลยนะคะ ส่วนเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะอาจจะมีรอยช้ำนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะลูกค้า แต่ว่าเบาะหนังเนี่ยก็ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ค่าตัวเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะคะ ลูกค้า คันนี้ที่ผ่อน เจ็ดพัน เพราะว่าผ่อนได้แค่ หก ปีนะคะ ลูกค้ารถปี สิบสี่ นะ ผ่อนได้แค่ หก ปีเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ถึงระยะเวลาการผ่อนจะน้อยลง แต่ว่าทำให้เราผ่อนได้หมดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ หรือถ้าต้องการซื้อสดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดดูในส่วนของตัวแวตให้เป็นพิเศษเลยนะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะเบาะด้านหลังตรงกลางเนี่ยดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้าโครงสร้างของรถนี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะมีเห็นชัดเจนเลยนะ บอดี้เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะลูกค้ารอบคันมีร่องรอยเฉี่ยวชนเล็กน้อยนะคะ แต่ชนหนักเข้าโครงสร้างเนี่ยไม่มีการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่ สวยงามกว่านี้แน่นอนลูกค้าขาใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ สีขาวมุกสีเดิมโรงงานรถบ้านสภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยหนึ่งขอไข่สอสารา เก้าเจ็ดศูนย์แปด กรุงเทพมหานคร ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดรีบติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ มาดู body ด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะ body กว้างๆนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะลูกค้าแล้วก็นี่เลยถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยเขาปรับพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าอ่ะขออภัยปรับแสงให้นิดนึงถาดท้ายมีแถมมาให้เรียบร้อยแล้วเบาะด้านหลังปรับพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมจากโรงงาน ยี่ห้อไทยโคยโตโลโก้มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ตัวคานด้านในตรงๆนะคะ ไม่มีรอยคดรอยงอรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะส่วน body ด้านล่างนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากนะ หลักๆเลยนะคะสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นี้เองนะคะ หรืออาชีพอื่นๆก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ แต่ละอาชีพใช้เอกสารไม่เหมือนกันเนาะลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ นัดยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ บอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆ น่าใช้งานนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ ลูกค้าไม่มีชนหนักนะคะ เดี๋ยวเรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างมีใบเซอร์ออกการันตีให้ด้วยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตโซ่ประตูอีกหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้ารถปี สิบสี่ ไมล์แค่แสนหนึ่งหมื่นโลถือว่าโอเคสภาพสวยเลยนะคะ กุญแจสำรองก็มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ โลโก้ Toyota มีติดอยู่ครบเลยนะ กระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ รุ่นนี้บอกเลยว่าอึดถึกทนอะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกแถมราคาไม่แรงด้วยนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะลูกค้าอย่างที่เรารู้ๆกันอึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ แล้วก็ เครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆเลยนะ ไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เปิดฝาครอบเครื่องให้ดูเลยลูกค้านี่เดิมๆเลยนะคะ มีแค่ฝุ่นเกาะเท่านั้นเองนะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยซึมของพวกน้ำมันเครื่องเลยนะ อันนี้คือเดิมๆอ่าสติกเกอร์บาร์โค้ดมีให้เห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีให้เลยนะ ตัวซีลหน้าห้องเครื่องนะคะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์ตเบิลโช้คมีเห็นชัดเจน หัวน็อตตรงแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนด้วยนะคะ ตัวคานตรงๆเลยลูกค้าคานตรงๆสีด้านๆแบบนี้นะคะ คือเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนเช่นกันนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไฟหน้าก็เดิมจากโรงงานทั้งสองฝั่งนะคะ โลโก้มีเห็นชัดเจนเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดครบนะคะ แล้วก็ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะ ฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวซีลเนี่ยตรงๆเลยนะ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาด นัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ ALTIS หนึ่งจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่าตัวเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน นะ ผ่อนได้ หก ปีนะคะ ลูกค้า ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ